เก็บลูกพลับพี่น้องจ๋า บ่ได้เอาขากล้องมา เก็บไปก่อน เอาไว้มันสิไอ้นั่น มันสิเน่า เก็บไปอั่นวางไว้ให้มันสุกเพราะว่านี่มันก็แก่แล้วล่ะ โอ้ยเก็บยากแท้ เก็บเอาไป ไว้ในอั่นห้องให้มันไอ้ สุกให้มันนิ่ม เก็บยากบ่ได้เอาอันแนวตัดมา อันใดมันเหลืองนะคือเก็บเอาอันใดมันเขียวก็เอาไว้ก่อน ฝั่งนี้มันถูกแดดมันก็เลย มันก็เลยเหลือง ฝั่งทางพู้นมันบ่ทันได้เหลือง มองบ่ค่อยเห็นว่าใบกับไอ้หน่วยก็สีคือกัน พี่น้อยสิมุดไปใต้ต้นมันก่อนเด้อ หน่วยหนึ่งอันนี้ คือเป็น มีตำหนิแล้ว แต่มันก็สิเป็นรอยขูดนั่นล่ะเวลามันลมมันพัดมันเสียดสีกับกิ่งกับหยังมันน่ะนะ สามหน่วยติดกัน หาหม้องห้อยถุงก่อนเด้อ หน่วยนี้งามงามนะ หน่วยนี้งาม โอ้หน่วยนี้งามพี่น้อง บ่มีตำหนิเลย หน่วยใหญ่ ไปเบิ่งใต้ต้นมัน จั่งสิมองเห็นใต้ต้นนะ พู้น ผู้อยู่อาญาอยู่พู้นโอ้ยหลายอยู่ ห้อยอั่น แมงเจาะ ปีนี้คือดกแท้เบิ่งหน่วยใหญ่ซ้ำแหม ปีนี้หน่วยใหญ่ใหญ่ เก็บเอามากองไว้นี่ก่อน เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องเป็นตากรอบเป็นตาหวานนะ หน่วยนี่นิ่มแล้ว หน่วยนี่นิ่มแล้ว หน่วยนี่ทรงสิเน่า เน่าเอาไปนี่ก่อน พอเขาแก่แล้วหนอนก็จะมาเจาะมาหยังซี้นะก็สิ อันนี้ก็มีรอย เน่ารอยหยังไป รอยเป็นรูรอยจั่งหนอนมาเจาะนะ อืม อืมทางนี้ ตรงนี้ยังเขียวอยู่ อันนั้นก็ พอเก็บไป เก็บไปบ่ม โอ้ยเสียดายหน่วยที่มันไอ้ มีตำหนิหนอนมาเจาะ โอ้อยู่สูงสูงพู้นพี่น้อง เก็บแล้วจั่งไปเลือกเอา อันใดมันดีดีเราจั่งเอาไว้ ใบไม้มันก็เริ่มหล่นแล้วเนาะ ใบไม้เริ่มหล่น หลายเติบอยู่ ส่ายกล้องเลยเด้อพี่น้องเด้อ เวียนหัวเด้อ อื้อหือหน่วยเหลืองอุ้ยหุย ทางใดอีก อันนี้เด้เป็นจั่งใด สิเอาไว้ก่อน หน่วยพุ่นก็เหลืองแล้ว เหลืองละส่ำนี้ก็ เก็บเอาไปบ่ม คือจั่งหน่วยอั่น หน่วยจันทน์ อันนี้เป็นจั่งใด สองหน่วยติดกัน มีอันหล่นลงอันอยู่กับพื้นนะ อันนี้มันหล่นไอ้ ลมมันพัดหล่นแล้วก็หนอนเจาะแล้ว มีอีกสองหน่วย ว่าสิตัดถิ้มหลายเที่ยแล้วเดะ แต่กี้ว่ามันบ่ออกหน่วยออกหยังแล้วว่าสิตัดถิ้มเดะ พอแต่ว่าสิตัดถิ้มว่าซั้นดอกมันออก ปีหลังมามันไอ้ออกหน่วยบัดนี้ โอ๊ย จนว่ากิ่งหักก็มีบางปี ออกมาขี้เสินโพด คันมันบ่หล่นบ่หยังอะมันกินบ่ไหวเดะ เพราะว่า มันดกคัก มันย้านพี่น้อยตัดมัน <laughs> หมุนเข้าไป ใส่อีก ต้องรอให้ใบไม้มันหล่นหมดก่อนจึงสิมองเห็น เหลือไว้หลายหน่วยอยู่ดอกเดี๋ยวค่อยมาเก็บเที่ยหลัง อันนี้มันยังเขียวอยู่ใบก่อน ได้หลายเติบอยู่เด้พี่น้อง เอาไปวางไว้ในบ้านน่ะ ให้เขาสุก ต้นก็บ่ใหญ่เด้ต้นส่ำนั้นนะ แต่มันใบมันน่ะหลายคัก นี่แหละพี่น้องมาถ่าย ต้นพลับในสวนอยู่ข้างๆบ้าน หน้าบ้านนี่แหละ ฝนก็จะตกแล้ว เข้าบ้านก่อนเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เก็บลูกพลับเข้าบ้านก่อนเด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า